จื้อ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่แล้ว บทตรรกศาสตร์ครับ เป็นบทที่เราเคยเรียนตอนม.4 ตามความทรงจำเก่าๆน่าจะเป็นบทที่น้องรู้เรื่องใช่ไหมครับ ฮะ ใช่ต้องเรียน3รอบเพราะว่าเรียน2รอบพี่อุ๋ยไม่มีเวลาพอจะติวข้อสอบ PAT ให้ก็เลยเพิ่มอันที่3มาจะได้ติว PAT ทุกข้อไปด้วยนะครับนะครับก็เอาเลยนะพี่ดีถือว่าสมบูรณ์แน่นอนนะครับรับประกันมาจดเรื่องนี้กันหยิบสมุดขึ้นมาครับตรรกศาสตร์ครับ ตรรกศาสตร์ถ้าออกแบบโดยหลักการของมันเนี่ยออก2ข้อ ออก2ข้อ แต่ปัจจุบันนี้น้องทราบไหมว่าตรรกศาสตร์มีการผสมผสานอีกเรื่องหนึ่งเข้าไป ไอ้เรื่องนั้นเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าอ่าน แล้วก็จับเท็จ อ่านจับเท็จ ซึ่งอ่านจับเท็จเนี่ยมันจะเป็นโจทย์ประเภทแบบว่ามีกขอคงจอ วิ่งเข้าเส้นชัยเคยเห็นโจทย์อย่างนี้ไหม กอวิ่งก่อนขอวิ่งได้หลังขออะไรพวกเนี้ยโจทย์อย่างนั้นแหละครับ ซึ่งจะทำให้ข้อสอบปีหนึ่งเนี่ยมีอ่านจับเท็จอีก2ข้อ ซึ่งถ้าถามพี่นะพี่ว่ามันเป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับตรรกศาสตร์ เพราะตรรกศาสตร์ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้ว logic ก็คือตรรกศาสตร์ นะครับมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยเหตุผล เวลาเราเรียนเรื่องตรรกะนะครับหรือเรียนว่า logic นะอันนี้คือเรื่องของเหตุผล ส่วนศาสตร์ก็คือวิชามันเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องเหตุผล รู้ไหมว่าคณะอะไรเป็นคณะที่เน้นเรื่องเหตุผลมากที่สุดน้องทราบไหม คณะนิติศาสตร์จ้ะ คณะที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเพราะว่ากฎหมายทุกข้อกฎหมายทุกอาญากฎหมายทุกมาตราถูกสร้างขึ้นมาจากตรรกศาสตร์หมดเลยไม่เชื่อน้องลองไปดูดิเขาจะมีคำว่าถ้ากันแล้วตลอดเข้าใจไหมก็คือเขาจะถูกบัญญัติขึ้นมาด้วยตรรกศาสตร์หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เรียนทางด้านนิติศาสตร์คนที่จะเป็นทนายอัยการหรือระดับสูงสุดของสายนี่คือผู้อะไร ผู้พิพากษานะครับที่นั่งบนบัลลังก์โอ้โห คือจริงๆนี่ชอบมากเลยนะคำว่าผู้พิพากษาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นผู้ตัดสินอะไรก็ได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าอาญาสิทธิ์นั้นมันก็อยู่ที่คนใช้เพราะฉะนั้นคนจะเป็นระดับผู้พิพากษาได้นี่เก่งไหม เก่งมากมีญาติพี่แค่คนเดียวในตระกูลกูนะเท่าที่นับได้นะเท่าที่มีญาติอยู่นะที่ได้เป็นระดับผู้พิพากษาก็คือลูกพี่ลูกน้องพี่เองนะครับจบรามครับ จบรามรุ่นแรกๆนะครับแล้วก็สอบได้อัยการเร็วมากแล้วก็สอบเป็นผู้พิพากษาได้ตั้งแต่อายุ34ซึ่งถ้าถามพี่พี่ว่าเร็วมากเลยนะคนอายุ34เป็นระดับนั่งบัลลังก์ได้นะครับเงินเดือนสตาร์ทเดือนแรก 60,000 โอ้โหพี่ฟังแบบโอ้ นะครับ 60,000 ขอสักหมื่นได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ เป็นผู้พิพากษาประมาณเกือบ10 12 ปีแล้วนะครับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเกือบ 200,000 แล้วนะครับคือสาเหตุที่ว่าเขาต้องอัดเงินขนาดนี้เพราะว่าน้องก็เข้าใจใช่ไหม คนระดับเนี้ยใต้โต๊ะไม่รับแน่ๆจริงไหมทุกอย่างต้องว่ากันด้วยเหตุกับผลคือถามว่ารับไหมถ้าใจพี่นะก็ต้องมีบ้างเนอะพวกที่แบบคนไม่ดีอ่ะคนที่แบบว่าแบบชอบโกงอ่ะทุกแขนงมันมีหมดแต่ว่าคือเขาต้องให้เงินเยอะอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือผู้พิพากษาทุกคนเวลาได้เป็นแล้วเนี่ยต้องไปเขาเรียกว่าไปยืนต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงอ่ะเพื่อไปถวายสัตยาบันอ่ะเข้าใจไหมเป็นคณะเข้าไปพี่ว่าเป็นอะไรที่แบบมันมีเกียรติสูงสุดแล้วนะขนาดพี่ยังไม่เคยเจอในหลวงตัวแบบตรงๆเลยนะได้แค่เจอพระเทพตอนรับปริญญาใจพี่ก็แบบว่ามันแบบโอ้โหมันปลื้มปิติยินดีแล้วอะเพลงสรรเสริญมันเป็นเพลงที่เพราะมากๆในเวลานั้นคือจริงๆไม่ใช่ไม่เพราะนะคือเพราะทุกตลอดมาแต่ณเวลานั้นมันสุดยอดแล้วอะและนี่คือได้ไปยืนต่อหน้าพระในหลวงที่โอ้โหคงเป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วนะครับงั้นใครที่อยากเรียนนิติศาสตร์นะครับนอกจากเป็นคนที่จำเก่งแล้วพวกข้อกฎหมายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ลูกพี่บอกลูกพี่ลูกน้องบอกพี่ว่าไอการเรียนกฎหมายเนี่ยถามว่าจำอะเกี่ยวไหมมันบอกว่าจำมาเกี่ยวแต่ไม่ใช่ถึง 50% จริงๆจำอะมีแค่บางอย่างแต่ส่วนใหญ่อะใช้เรื่องเหตุผลมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นคนที่เก่งทางด้านตรรกศาสตร์เนี่ยพี่บอกเลยมันมีข้อดีหลายๆอย่างคือไม่จำเป็นว่าต้องเรียนนิติศาสตร์นะเรียนอะไรก็ตามเรียนอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันจะมีเหตุผลจริงไหมนะครับสังเกตดิคนเก่งคณิตศาสตร์คนเรียนเลขเก่งๆเนี่ยก็คือคนเก่งตรรกศาสตร์พอคนเก่งตรรกศาสตร์เสร็จมันจะว่าด้วยเหตุผลมันจะพูดอะไรด้วยเหตุผลทั้งนั้นเลยนะครับอย่างแฟนพี่ไม่ได้จบทางด้านนี้มาจบบัญชีมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะครับคุยอะไรก็ว่าแต่เลยไม่ได้ว่านะครับแต่จริงๆฮะเราคุยกันเรื่องเหตุผลโป๊ะๆเลยนะครับก็แล้วแต่นะครับอย่างเมื่อคืนที่สเปนแพ้ <laughs> กูก็ไม่เข้าใจอย่างนี้เขาเรียกว่ามันไม่มีเหตุผลนะครับ อันนี้กูก็ไม่เข้าใจไม่แพ้เหมือนกันอุตส่าห์ในใจนะแต่งหนึ่งเลยนะเนี่ยเสือกแพ้แต่ก็แพ้ก็โอเคฮะแพ้แบบว่าสมศักดิ์ศรีอ่ะคือบุกแล้วยิงไม่เข้าอ่ะมันเหมือนกับอังกฤษที่เสมอนะครับแล้วลูกที่โดนเข้านี่ก็ทุเรศช่างมันเถอะนะครับเอาว่ากันต่อไปดีกว่าไหมนะครับ อ้าวพูดถึงตรรกศาสตร์ก็จะเห็นว่าพี่อุ๋ยเอาเรื่องอ่านจับเท็จมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นน้องเรียนเรื่องนี้กับพี่นะ3 ครั้งแล้วก็ไม่ใช่แค่ได้แค่2ข้อคือนอกจากได้2ข้อแล้วยังได้อีก2ข้อรวมเป็นกี่ข้อ4ข้อเพราะฉะนั้น4ข้อเนี่ยเทียบเท่ากับเรื่องความน่าจะเป็นเลยนะเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนเรื่องนี้ดีๆพี่ว่าเป็นบทที่น้องน่าจะทำคะแนนได้ง่ายถ้าน้องตั้งใจฟังดีๆนะครับพี่อุ๋ยจะลิดหัวข้อก่อนจดตามพี่อุ๋ยครับหัวข้อแรกเลยครับถ้าหากใครเรียนตรรกศาสตร์แล้วนะครับทุกคนจะต้องเรียนหัวข้อแรกเลยคือเรื่องของการจำตารางน้องจำตารางตอนสมัยเรียนม.4 ได้ใช่ไหมที่มันมีเครื่องหมายและใช่ไหมครับมีเครื่องหมายหรือมีเครื่องหมายถ้าอะไรถ้าแล้วก็ต่ออะไรแล้วก็อีนี้อะไร โอ้หรืออีน็อตที่แบบโอ้เราไม่ชอบอ่ะพี่หนูเกลียดมากเลยตอนนั้นน่ะจำตอนม.4 เทอม1ได้ใช่ไหมแกเพิ่งจบม.ต้นมาใหม่ๆ แกยังไม่ประสีภาษาอะไรกับโลกม.ปลาย แกเรียนเซตมาทุกอย่างเป็นวงกลมมีความสุข และแกก็เจอบทนี้ครับซัดเข้าไป จริงๆเท็จๆเจ็ดเป็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับมาถึงซัดกันละนาวเลยครับแล้วข้อสอบอาจารย์ก็ชอบให้เขียนตาราง8กรณีมั่งบางคนเจอ16กรณีก็มี บางคนเจอ32กรณีเอากระดาษโปสเตอร์เขียนตาราง บ้าไปแล้วนี่ถ้าออก64กรณีนี่มึงไม่เขียนสนามบอลหรือไงเนี่ย มันจะเกินอะไรกันนักหนาเนี่ยข้อที่2ต้องเรียนเรื่องสมมูล อาจารย์ก็สั่งนักสั่งหนาให้เด็กทุกคนจำเรื่องสมมูล นะครับสลับที่เปลี่ยนกลุ่มโอ้โหตะก้อต่อเมื่อจำได้ใช่ไหมท่องกันสนุกสนานเลยนะครับโอ้ ตกกันหมด <laughs> ท่องไปไม่รู้จักใช้นะครับโอ้3ครับ สัจจะนิรันดร์ สัจจะนิรันดร์ อย่าอ่านคำแรกแล้วเว้นคำหลังห่างเยอะไม่ดีสัจจะนิรันดร์ไม่เอานะครับนะเห็นเพื่อนสัตว์อริมดากูจะนิรันดร์จ้านะครับบทนี้เธอต้องดูนะจ๊ะบทนี้ไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนที่จริงทุกกรณีนะครับ นะครับอันนี้ก็ดูด้วยนะครับต้องดูด้วย อันที่สี่ครับอันที่สี่ครับสมเหตุสมผล นี่เลยครับสมเหตุสมผลเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้เราได้เข้าใจว่าโลกของเหตุกับผลเนี่ยมันว่ากันด้วยเรื่องเหตุกับผลทุกอย่างที่จะเกิดผลได้ต้องมีอะไรมาก่อน เหตุแล้วเหตุที่ดีมันก็ต้องน่าเชื่อถือใช่ไหมฟังเหตุนะครับดูน่าเชื่อถือผลมันก็ยอมรับได้อย่างแฟนถามทำไมพี่อุ๋ยกลับดึก <laughs> รถมันติดรถพ่อ5 ทุ่มติด เหตุไม่ดีจริงไหมครับอันนี้ไม่ดีนะครับก็ต้องว่ากันเหตุอื่นหาเหตุดีๆงั้นการเรียนเรื่องนี้เก่งก็คือจะรู้จักตอแหลแล้วก็กะล่อนนะครับล้อเล่นนะแหมน้องก็ว่ากันไปพี่เป็นคนโกหกใครไม่เก่งหรอกครับหน้ามันแสดงออกจริงๆนะครับ เอาต่อมานะครับอันที่5ครับเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วคือเรื่องของอีตัวนี้ค่ะรู้จักตัว A คว่ำหัวไหมเขาเรียก for อะไรนะ for all นะครับแล้วถ้าเป็นตัว E กลับข้างเขาเรียก for อะไร นั่นแหละนะครับ สองตัวนี้ต้องได้เจอนะครับนี่คือวลีบ่งปริมาณชื่อเต็มๆของภาษาไทยนะวลีบ่งปริมาณโอ้โหปาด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 ฟังดูหัวข้อตั้งเยอะตั้งแยะพี่อุ๋ยทำไมออกกันแค่2ข้อเองเพราะเรื่องอ่านจับเท็จไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เข้าใจไหมทำไมมันตั้ง5หัวข้อแล้วออก2ข้อถามพี่อย่างนี้ใจพี่ตอบยังไงล่ะครับ ก็เพราะว่า มันไม่ได้ออกทุกหัวข้อในปีเดียวกันเช่นรอบมีนาที่ผ่านมาออกหมดไหม ไม่มีนาที่ผ่านมาออกสัจจนิรันดร์ กับออก for all for some ทันไหม พี่อุ๋ยแล้วตุลาปีที่แล้วล่ะตุลาปีที่แล้วออกสมมูล กับ for all for some เข้าใจไหม น้องกำลังสงสัยว่าอุ๊ยอี for all for some นี่ออกบ่อยนะจริงครับในบรรดาข้อสอบแพทที่ผ่านมา4รอบนะ for all for some ถูกออกทั้ง3ครั้งเนี่ยเข้าใจไหมคือแทบจะมีทุกรอบเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้พี่อุ๋ยจะมาแปลกกว่าชาวบ้านชาวบ้านเขาต้องสอนเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมวันนี้พี่จะขึ้น for for some ก่อนก็มันออกบ่อยอะจริงไหมไอ้เรื่องออกบ่อยต้องดูไอ้ออกไม่บ่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะคุยกันแปลว่า1 2 3 4เนี่ยมันจะดึงไปออกข้อหนึ่งซึ่งถามว่าข้อไหนก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมพี่ว่าเราก็ได้เข้าใจไหมนะครับอ่ะจะได้ไม่เสียเวลาเลยนะครับน้องจดเลย for all กับ for some มาเรามันจะเรียนหัวข้อนี้ก่อนเลยนะครับเมื่อกี้น้องบอก for all ลองบอกได้ไหม for all แปลว่าทุกอะไร ทุกตัว นะครับ for แปลว่าสำหรับ all แปลว่าทั้งหมด เพราะฉะนั้น for all ก็คือทุกตัวคำว่าทุกตัวแปลว่าอะไร แปลว่าถ้ามีคน 9 คน for all จะจริงต้องจริงทั้งกี่คน ต้อง 9 คนเลย เช่นห้องนี้มี 70 คนเงี้ย พี่อุ๋ยถ้าจะ all ห้องนี้ก็ต้อง 70 คนต้องจริง แปลว่าถ้ามี 1 คนบอกเลยว่าฉันไม่จริง for all ปิดเกมเลย เพราะฉะนั้นครับ for all นะครับ น้องจำไว้นะครับว่าจะจริงนะครับ ต้องจริงทุกตัว ต้องจริงทุกตัว จริงพี่อุ๋ยจะใช้ตัว T นะ มาจากคำว่า true จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ จริงก็คือ true นะครับT นั่นเอง จริงต้องจริงทุกตัว แต่ถ้าจะเท็จ ถ้ามีแค่บางตัวเท็จ นะครับ ก็จะเท็จเลย จบ นี่คุยกันง่ายๆ งั้นเจอ for all น้องไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่จริงต้องจริงทุกตัว พี่อุ๋ยมันมี1ถึง10แต่พอหนูคนเช็คคนที่1มันบอกจริง เช็คคนที่2มันบอกจริง เช็คคนที่3มันบอกจริง พอเช็คคนที่4มันไม่จริง ถามว่าคนที่5ต้องเช็คไหม ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าถ้าคนที่4ไม่จริงที่เหลือจะจริงไม่จริงไม่สน for all ก็เท็จเลยเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นหลายคนชอบบอกว่า for all อ่ะถ้าเจอตัวหนึ่งเท็จไม่ต้องทำตอบเลยเท็จเข้าใจไหมอ่ะเคลียร์นะเข้าใจง่ายๆนะครับพอน้องเข้าใจเสร็จพี่ขึ้นคำที่2ต่อเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาคนที่2คือตัวนี้ค่ะตัว e ที่น้องบอกพี่อุ๋ยว่า for อะไรนะจ๊ะFor some for some นี่แปลว่าบางอะไรครับ บางสิ่งบางตัวได้เลยค่ะFor ตัว e นะครับกลับหัวนะครับโทษนะครับคอยังไม่หายเจ็บอันนี้คือบางตัวน้องอาจจะสงสัยว่าพี่อุ๋ยป่วยจริงหรือเปล่าป่วยจริงครับตั้งแต่วันเสาร์แล้วเริ่มเจ็บคอคอแดงๆแล้วพี่ก็เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งเวลาต่อมทอนซิลเวลามันเจ็บอ่ะพี่ชอบเอานิ้วอ่ะ ไปลูบมันอ่ะ คือมันจะเจ็บแต่ว่า มันเจ็บแบบมีความสุขพี่ก็ไม่เข้าใจนะคือเป็นโรคจิตคือเวลามีอะไรเจ็บที่ตัวชอบเอานิ้วไปโดนโอ๊ยเจ็บมากเจ็บ แล้วมันจะนอนหลับอย่างมีความสุขกูไม่เข้าใจชีวิตกูอย่างขาเวลาช้ำอ่ะ ก็ห้ามโดนใช่ไหมเพราะมันเจ็บพี่ก็ชอบมือไปลูบเจ็บนะเจ็บมือเจ็บจัง แล้วมันก็จะหลับไปอย่างมีความสุข เช่นเดียวกันนะครับแต่น้องรู้ใช่ไหมครับว่ามือคนเรามัน กูไม่รู้กูเกาตูดอะไรมาหรือเปล่านะครับพี่ก็ไปเกาต่อมทอนซิลจนหลับไปนะครับพอเช้ามาวันอาทิตย์มันก็เจ็บสองข้าง คืนนั้นก็เกาทั้งสองข้างแล้วเอามือสองนิ้วแหย่มีความสุขวันจันทร์ครับเป็นหนอง ขึ้นมาเป็นหนองตรงต่อมทอนซิลเนี่ยนะครับคือเกาเชี่ยเรา กลืนน้ำลายไม่ลง ต่อมทอนซิลมันจะบวมแดงจนไอ้ที่มันจะกลืนเข้าไปอ่ะ มันแทบจะไม่เห็นทางที่จะลงอ่ะนึกออกปะคือทางเดินที่มันจะกลืนน้ำลายเข้าไปอ่ะ คือมันเจ็บแบบโอ้โหแบบ ทีเนี้ยกูไม่มันแล้วล่ะ เพราะว่ามันน้ำตามันไหลแบบโอ้โหเจ็บมากเลย ปกติเวลาเป็นเจ็บที่ต่อมทอนซิลเนี่ยพี่จะมียาอยู่ประเภทหนึ่งซึ่งเป็นยาที่พี่ใช้พี่ชอบเรียกมันว่าเป็นนิวเคลียร์ เพราะว่ามันสามารถทำลายแบคทีเรียได้อย่างสุดยอดนะครับคือเวลาต่อมทอนซิลมันจะเกิดจากแบคทีเรียเขาบอกว่าเป็นเชื้ออะไร Streptococcus กูจำไม่ได้แล้วนะครับแต่กูไอคอกแคกคอกแคก รู้จักแอมม็อกซี่ไหม รู้จักแอมม็อกซิคาร์บไหม แอมม็อกซิคาร์บคืออนุพันธ์ที่แตกมาจากอะม็อกซี่ความรุนแรงมันเหมือนปฏิกิริยานิวเคลียร์มันจะแรงกว่าอะม็อกซี่ประมาณ10เท่า อะม็อกซิคาร์บจะมีแบบ300มิลลิกรัม600มิลลิกรัมและ1,000มิลลิกรัมพี่ซัดแบบ1,000มิลลิกรัมเข้าไป คือพี่จะชอบกินอันเนี้ยนะครับแล้วพี่เป็นคนนิสัยเสียงหนึ่งคือพอกินแล้วหายจะเลิกกินซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดมากในการกินยาเพราะการกินยาต้องกินให้ครบโดส อย่างเช่นถ้าสมมติว่า10วันเขาบอกให้กินก็ต้องกินทุกวันถ้า4วันกินแล้วหายเสร็จคุณไม่กินต่อ ถามว่าเชื้อมันตายหมดหรือยัง ยังแล้วรู้ไหมมันจะเกิดอะไรกับเชื้อเหล่านั้น ใช่ครับเชื้อเหล่านั้นจะแบบเก็บความเจ็บปวดที่มันโดนที่ผองเพื่อนมันเสียชีวิตอีเหี้ยแว่นสัตว์อะม็อกซิคาร์บใช่ไหม แล้วมันจะเกิดการทนยาชนิดนั้นขึ้นมาเรื่อยๆเพราะมันเริ่มสร้างความแข็งแรงไงแล้วพี่ทำอย่างเงี้ยมาเป็นหลายๆเดือนคือพอกินเสร็จหายเสร็จก็เลิกกินเสร็จหายเสร็จก็เลิกเพราะเสียดายยาเพราะยามันแพงนะครับคือด้วยความโง่ของคนที่จบปริญญาโทได้เกียรตินิยมคิดดูดิฮะมันไม่ได้แสดงถึงความฉลาดของการกินยาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจหมอนะฮะทำอะไรต้องเชื่อหมอนะครับอย่าเสือกฉลาดอย่างมันกูนะครับ อะไรนะ ก็คือเสียดายไงแล้วปะใช่งกนั่นแหละเก็บไว้กินคราวต่อไปเพราะรู้ตัวเองชอบเจ็บบ่อยๆไงแล้วพอคราวนี้เสร็จอะม็อกซิคาร์บช่วยไม่ได้พอพี่กินมา4วันไม่หายเสร็จแล้วอย่างที่บอกวันจันทร์วันอังคารเริ่มเป็นหนองแล้วเป็นหนองใหญ่ขึ้นแล้วมันเริ่มเจ็บอ่ะคือตอนนี้พอเอานิ้วไปโดนหนองมันเจ็บมากกว่าความสนุกแล้วอ่ะ มันเจ็บแบบเหมือนขึ้นสับ เหมือนกับมันกำลังแผ่อานุภาพอ่ะสัตว์แว่นเหมือนกับแบบมันเตรียมกำลังมาสุดยอดมาหลายวันหลายเดือนเลยนะเพื่อการครั้งนี้โดยเฉพาะคือต้องการโค่นราชบัลลังก์ครั้งสูงสุดแล้วล่ะนะครับ มันก็ไม่หายพี่ก็ต้องไปหาหมอนะครับและอย่างที่บอกว่าวันอังคารนะวันที่ต้องสอนน้องอ่ะพี่ก็ไปหาหมอตอนเช้าแล้วก็ถามหมอ ขอได้ไหมอะไรก็ได้ที่ทำให้หายนะเวลานี้เดี๋ยวนี้ คือหมอก็งงไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยแล้วเนี่ยมาสั่งกูเลยอะไรก็ได้หมอยิงนิวเคลียร์ไปเลยก็ได้อะไรก็ได้ที่ซัดเข้าไปเอาเข็มฉีดเข้าไปได้ตรงหนองอ่ะให้มันสลายไปเคยได้ยินว่ามี มึงเคยได้ยินที่ไหนวะ <laughs> คือแอบเนียนแอบไงคือนึกเผื่อมันมีไงนี่คือแบบฉีดหนองแล้วหนองไม่กระจายหายหมดเลยเงี้ย นะครับเขาบอกทำไมต้องรวดเร็วขนาดนั้นไม่ได้หมอเย็นนี้ต้องมีสอนนะครับผมทิ้งเด็กไม่ได้เด็กสำคัญที่สุดนี่เราก็บอกหมอไปคือจริงๆอยากหายกูอยากแดกน้ำกูอยากแดกน้ำหมอบอกไม่ได้ทำอย่างนั้นนะทำได้แต่ร่างกายจะรับไม่ไหวคือยาถ้าอัดเข้าแรงๆก็ได้แต่สิ่งที่รับไม่ได้คืออะไร ร่างกายเราถ้าชักเกิดอะไรขึ้นถ้ามันยามันรุนแรงแล้วมันทำให้การที่หัวใจเต้นถี่จนหัวใจวายเข้าใจป่ะหรือ สารบางอันที่อยู่ในยามันทำอันตรายต่อตับกับไตแล้วไตมันวายคุณจะทำยังไงโอ้โหมาเป็นฉากๆเลยนะโอ้โหครับครับโอเคครับ แต่เวลาผมสอนเลขผมก็แก้สมการแบบบรรทัดเดียวจบนั่นมันเลข มนุษย์เราร่างกายไม่ใช่คณิตศาสตร์นะน้องโอ้โหแบบอธิบายมาเป็นฉาก เชี่ยหมอกูจะล่อตูดแม่งสักที แม่ง อะไรไม่ออกเลยอะแบบ เวลาผมสร้างบ้านอะผมไม่ถามหรอกวิศวะความรู้คืออะไรผมถามแค่ว่าอย่าให้มันแพงนะ งั้นเวลาคุณมาหาผมคุณฟังผมบ้างนะครับโอ้โหครับขอโทษครับผมขอโทษนะครับหมอเชียด่าในใจนะครับด่ากูนะฮะเขาสั่งสอนพี่ไงว่ามันไม่มีอะไรที่รักษาในวันเดียวหรอกเขาก็ต้องแบบต้องให้ยาแบบค่อยๆระงับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องหยุดพักเสียงแค่นั้นเองพี่เลยต้องหยุดน้องไป2วันก็คือวันนั้นนะแล้วก็เมื่อวานด้วยเมื่อวานก็อยู่ที่ซีคอนไปนะครับวันนี้ก็ดีขึ้นอีหนองเริ่มหาย <laughs> นะครับแต่ยาต้องแดกต่อไม่หยุดแล้วทีนี้ไม่หยุดแล้วจะแดกแม่งให้หมดเลยนะฮะ นะครับอ่ะเข้าเรื่องต่องั้นจำไว้นะกินยาอะไรห้ามกินแล้วหยุดเหมือนพี่นะกินต้องกินให้หมดโดสมาเลยนะครับแต่ไม่ใช่กินทั้งชีวิตนะแดกต่อจนหมดนั้นก็เกินไปครับน้องครับ มาดูนี้ต่อนะครับ E ครับ for some บางตัวครับบางตัวคืออะไรถามหน่อยคำว่าบางตัวคือตัวเดียวจริงพอไหม พอแล้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็น for some นะ มันจะจริงเมื่อนะครับ1ตัวจริง นะครับจริงเมื่อ1ตัวจริงแสดงว่าตัวเดียวจริงพอเลย นะครับตัวเดียวจริงพอเลยเช่นมี10คนพี่อุ๋ยขาคนแรกเช็คแล้วไม่จริงพี่อุ๋ยขาคนที่2เช็คแล้วไม่จริงพี่อุ๋ยขาคนที่3เช็คแล้วจริงค่ะต้องเช็คต่อไหม ไม่ต้องค่ะจริงเลยเข้าใจไหมเพราะ for some มันจริงง่ายนะครับบางคนบอกใจง่ายนะ for some เนี่ยนะครับเขามาคนเดียวก็ไปแล้วนะครับ ก็ดีละนะครับบางทีก็ต้องช่วงเวลาเราก็ต้องอย่างนั้นบ้างนะครับมาดูอย่างหนึ่งครับเละแล้ว for some จะเป็นเท็จเมื่อไหร่ ต้องเท็จทุกอะไร ต้องทุกตัวเลยคือไม่มีจริงเลยจะเท็จเมื่อทุกตัวครับเป็นเท็จ นะครับทุกตัวเป็นเท็จแสดงว่าตัวแรกเป็นเท็จตัว2เป็นเท็จตัว3เป็นเท็จตัว4เป็นเท็จตัว5เป็นเท็จตัว6เป็นเท็จตัว7เป็นเท็จตัว8เป็นเท็จตัว9เป็นเท็จเหลือตัวสุดท้าย9ตัวเป็นเท็จพอแล้วตอบเท็จเลย ไม่ได้เผื่อตัวสุดท้ายเป็นอะไรขึ้นมา จบเกมเลยจริงไหมหนูอย่าไปประมาทนะบางคนบอกแหมพี่9ตัวเป็นเท็จนะอีกคนหยวนหยวนที่อะไรล่ะนะครับหยวนไม่ได้นะคะนะครับหยวนไม่ได้นะครับต้องแม่นเลยต้อง10ตัวเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยจบครับทีนี้เราไปดูโจทย์กันดีกว่าไหมนะครับมาไปดูโจทย์กันให้ดูโจทย์ว่าโจทย์เป็นยังไงค่ะเปิดไปดูตรรกศาสตร์ค่ะหยิบเล่มแรกมาเลยแล้ว วันนี้เราจะเรียนตรรกศาสตร์กันนะจ๊ะ เปิดชีตกันไป เอามาแล้ว อะไรนะคะ หมอสั่งตัดผมไหมอ๋อหมอไม่ได้ตัดครับคือพี่อยากให้แบบว่าตัวเองเกิดใหม่อะไรเงี้ยค่ะนะครับ คือเมื่อเช้าตื่นมาแล้วแบบไม่เจ็บเหมือนเมื่อก่อนอุ้ย 2-3 วันนอนไม่หลับเลยอ่ะเพราะว่าพอเป็นหนองอ่ะ หนองมันเกิดจากซากของไอตัวเม็ดเลือดขาวของเราอ่ะแล้วก็ซากของเชื้อโรคอ่ะที่มันสู้กันอ่ะ แล้วมันสะสมกันเป็นหนองเหมือนเป็นซากศพอ่ะนะครับ แล้วพอหนองเยอะๆก็คือแม่งก็ตายตัวเราก็บาดเจ็บทหารแม่งสู้กันมาตรงคืนเราก็นอนไม่หลับ นะครับไข้แรงนะครับ คิดอยู่ครั้งหนึ่งนะหมอเขาบอกว่าให้ตัดต่อมทอนซิลไปเลยเพราะว่าถ้าตัดต่อมทอนซิลเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้อีกรู้ใช่ไหมต่อมทอนซิลทำหน้าที่อะไร ดักเชื้อโรคดักเชื้อโรคแต่ต่อมทอนซิลของพี่อ่ะมันไม่ดักแล้วมันกลายเป็นที่เพาะเชื้อโรคเพราะว่าพี่อ่ะเป็นต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยปีหนึ่งเกิน7ครั้งขึ้นไปมันบ่อยเกินไปแล้วเข้าใจไหมนะครับพอบ่อยเกินไปหมอบอกว่าแสดงว่าข้างในต่อมทอนซิลเนี่ยมันมีเชื้อโรคฝังอยู่เพียงแต่ว่ายาทำอะไรมันไม่ได้แค่ระงับมันไว้พอเราร่างกายอ่อนแอนอนน้อยนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนดึกอะไรเงี้ยหรือฝนตกโดนฝนเงี้ยร่างกายไม่อ่อนแอไม่ออกกำลังกายเงี้ยมันก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โผล่ขึ้นมานะครับโอ้นั่นแหละนะครับก็เลยเขาบอกให้ตัดทิ้งไปก็ถามว่าหมอแล้วตัดไปแล้วแบบจะมีลูกได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> อย่ากูไม่ได้ตัดอัณฑะมึงนะครับนะครับก็คือตัดได้ต่อมทอนซิลพี่ไปเช็คมาแล้วเขาบอกว่าตัดได้ไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่ามันจะรู้สึกแบบแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับเธอจะไม่ไปต่อมทอนซิลนะอะไรเงี้ยนะครับ เธอบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับอย่างน้องตัดปะ บางคนก็ตัดคือบางคนเป็นโรคบ่อยเขาจะตัดงี้เลยพี่ก็เพิ่งรู้ว่านะครับตอนแรกก็ถามว่าหมอแพงไหม 5,000 พอไหมอะไรเงี้ย 5,000 นะครับ กูตัดเสี้ยวหนึ่งพอต่อมทอนซิลประมาณ 30,000 ขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าพี่ไปเช็คราคาที่โรงพยาบาลที่เอกชนที่พี่ไปอ่ะเขาบอกประมาณ 45,000 นะครับกูบอกหมอเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้สะสมวันละบาทเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะฮะหมอไว้ก่อนแล้วกันตัดของมึงไปก่อน มาดูอันนี้ ไปดูในข้อนี้กันดีกว่าค่ะอยากให้น้องไปดูในข้อที่1ค่ะหน้า12ค่ะแล้ว นี่ไปดูฟอร์มประสามแล้วข้อ1หน้า42